so เฟนี่แบ็กโซเฟนี่แบ็กโซยู Where you f o r m You know? You know ทัศน์ศิลป์โซเฟนี่แบ็กคอลเลคชัน Big collection my country. So now พี่พ่อเวดีพ่อ No eat No job No money Big collection ด you know? ีเนาะดิเซเดตบารักโอบาม่า What you talk? ไม่บอกนกูด Why Why นกูด How you know นกูด How you know ข้าศิษย์กูดมีไอ้เนอะไอ้อีกคนไทยพี่พวกไอ้เรียบเพียไม่ขัดไอ้ขัดเอาอีกเอาอีกไอ้ข้างในขอมาได้